ต่อไปไปเปิดแพ็คตำนานฟรีเลยนะครับ ตามล่าหา Cafu ผมขอใช้สูตร 3-3-3 นะครับ
You are now experiencing Nilotic energy.
3
Last time I rode was a medical piece, but now my heart's at ease.
1 2
Been in a fight to defend my peace.
3
Struggle to find a relief.
1
Oh, the pain still sits skin deep.
2
Been vexed for a couple of weeks.
3
Man, stress done stacked up heaps, but we press down by all means.
1 2
Oh, the begging and pleading, oh please.
3
That is the beginning of a Nilot G. Moving on, running and we're moving in threes. To the far east on the borderline. Been far less tears, but I still cry.
1
I've been on the edge, but I'll get mine.
2
Build up the empire. I'm setting out to define.
3
Build up the new kind. Should have invested the first time.
1 2 ไปลุย
Should have invested the first time.
เฮ้ยเหี้ยมาจริง มาจริงนะครับทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นใคร สูตรนี้ลองไปใช้ได้นะครับ Cafu Cafu มาจริงครับทุกคน ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ช่วยกันติดตามผมเยอะๆนะครับ มาจริงนะครับทุกคน ลองไปใช้ได้เลยนะครับ สูตร 3-3-3 มาจริง โอ้ ไม่ได้อะทุกคน รอบนี้ไม่ได้เลย แต่ก็คุ้มแล้วครับ ได้ Cafu คุ้มมากแล้วครับ แต่ก็อยากได้สไตล์คอปอะ ผมขอใช้สูตรอีกรอบนะครับ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 รอบนี้ต้องมาแล้วครับ สไตล์คอปผมขอละ มาเถอะนะ ขอร้องละ 3 แล้วกด 3 ครั้งนะครับ 1 2 3 ลุย มา มา สไตล์คอปมา โอ้ ไม่มาว่ะทุกคนต้องลุ้น ลุ้น ลุ้นเลเซอร์ ขอเลเซอร์ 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 โอ้ เลเซอร์ไม่มา ผมกดข้ามเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ลองไปใช้กันได้เลยนะครับ สูตร 3-3-3 Cafu ครับ ของจริงสูตรเนี้ย พี่โคก็ใจดีเกิน คลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ